สวัสดีครับ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Entertain ครับ วันนี้นิวและทีมข่าวบันเทิงมีข่าวสารบันเทิงมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รู้กันอีกแล้วครับ โดยนี้เป็นเรื่องราวของคนบันเทิงครับที่หลายๆ คนอาจมองดูว่าสดใส แล้วก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้น แต่อีกหนึ่งแง่มุมของคนบันเทิงก็กลับไม่ได้สดใสเหมือนที่คุณผู้ชมรู้กัน โดยกรณีนี้ครับมีไฮโซแพรวพิธีกรชื่อดังครับ ทั้งเป็นพรีเซนเตอร์และผู้บริหารผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งถูกทางอย.ตั้งข้อสงสัยและบุกยึดผลิตภัณฑ์เป็นของกลางมูลค่ากว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท ซึ่งภาพเหตุการณ์นี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันใน IPM Entertain ครับ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อค่ำของวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา หลังจากที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้บริโภคให้ตรวจสอบผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ขายผ่านทางเคเบิลทีวี ก่อนตรวจสอบและขยายผล จนได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารนำกำลังเข้าจับกุมโกดังสินค้าแห่งหนึ่ง ย่านบางนาตราด ของบริษัทไฮสกินประเทศไทยจำกัด โดยตรวจพบผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผิดกฎหมายจำนวนมากมูลค่ากว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท จึงยึดของกลางทั้งหมดเพื่อดำเนินคดี ครับคุณผู้ชมและล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาไฮโซแพรวผู้บริหารบริษัทไฮสกินประเทศไทยจำกัดนะครับก็ได้ออกมาแถลงชี้แจงถึงกรณีของผลิตภัณฑ์ตนเองครับว่าได้ผ่านอย.ทุกตัวแล้ว ผ่านการรับรองเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยถึงที่จะนำออกมาจำหน่ายได้โดยกรณีนี้ครับตนเองยังรู้สึกงงงวยกับเหตุการณ์นี้เป็นอย่างมาก เราจะไปติดตามภาพงานแถลงข่าวในครั้งนี้กันครับ
ตอนนั้นคือพี่อยู่ต่างจังหวัด แล้วเด็กก็โทรบอกว่า เอ่อ มีใครก็ไม่รู้ เอ่อ มาบอกว่าให้เปิด เราก็บอกว่าเปิดมันเป็นโกดัง เพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นโกดังเนี่ยไม่สามารถจะเปิดได้ถ้าไม่ได้รับอนุญาต เพราะว่ามัน มันเป็นทรัพย์สิน มันเป็นทรัพย์สินที่เขาดูแล ถูกไหมคะ เขาต้องรับผิดชอบ เขาก็ไม่กล้าเปิด ทีนี้เนี่ยก็ปรากฏว่า เขาก็บอกว่าถ้าไม่เปิดจะพังจะงัด เด็กก็กลัวใช่ไหมคะ ก็จำเป็นจะต้อง แง้มๆประตูเขาเปิดเดี๋ยวนี้เปิดเดี๋ยวนี้ เด็กก็ทำยังไงสักอย่างหนึ่งคงจะมีการตัดกุญแจนะ เท่าที่พี่เข้าใจเพราะว่าตอนนั้นนะพี่ไม่อยู่ ก็ตัดกุญแจ น่าจะตัดกุญแจแล้วก็เข้าไปได้ แต่ไม่รู้ด้วยวิธีการใดรู้แต่ว่าถูกขู่นะคะ แล้วก็เข้าไป พี่ก็ถามว่าเพื่อเรื่องอะไร เขาบอกว่ามีสิ่งผิดกฎหมายร้ายแรง เขาบอกว่ามีคนแจ้งเข้าไปว่า เอ่อมีสิ่งผิดกฎหมาย เอ๊ะสิ่งผิดกฎหมายแล้วอย.มายังไงเออเขาก็บอกว่าเนี่ยมีคนชี้เข้าไปว่าตรงเนี้ยทำไม่ถูกต้องเนี่ยพี่บอกว่าอะไรคือไม่ถูกต้องขอทราบหน่อย อะไรที่บอกไม่ถูกต้องเขาบอกว่าเออพี่ไม่ได้อยู่ณตอนนั้นผู้บริหารของพี่ก็บอกว่า เขาบอกว่าเราไม่ถูกต้องต้องเอาของทั้งหมดเนี่ยกลับไปก่อนถึงจะบอกได้ว่าอะไรไม่ถูกต้อง
ครับและหลังจากงานแถลงข่าวในครั้งนี้ครับก็จะให้เป็นหน้าที่ของทางกฎหมายให้ดำเนินการกันต่อไป และหาข้อสรุปกันต่อไปครับแต่สำหรับวันนี้รายการ IPM Entertain ของเราครับมีกิจกรรมดีๆให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันชิงหนังสือนะครับผมสองเล่มนี้ครับโดยหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นสำนักพิมพ์ Think Beyond นั่นเองโดยคุณผู้ชมตอบคำถามง่ายๆครับว่าคุณผู้ชมชอบดูช่องไหนของจานส้ม ไอพีเอ็ม เพราะอะไรครับแล้วโทรเข้ามาตอบคำถามที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็รับหนังสือ สอง รางวัลนี้ไปทุกวันทุกเวลาของ IPM Entertain ครับแต่สำหรับวันนี้รายการ IPM Entertain หมดเวลาลงแล้วเจอกันได้ใหม่ทั้ง สี่ ช่องโชว์ช่อง Party Channel และ Bangkok Channel กันด้วยรวมถึงสามารถชมย้อนหลังได้ทาง YouTube แล้วพิมพ์ IPM Production Official เท่านั้นครับแต่สำหรับวันนี้ ไอพีเอ็ม สื่อสร้างสรรค์สังคมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของรายการกันด้วยเจอกันได้ใหม่ครั้งหน้าวันนี้นิวและทีมข่าวบันเทิงลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
Makes me crinkle my nose wherever it goes. I always know that you make me smile. Please stay for a while now. Just take your time wherever you go.